นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน มาพบกับผมในช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำวิดีโอให้ชม 2 วิดีโอเลยวันนี้นะครับ ตอนเช้าก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อเทศวัดสัททะเลไปแล้วนะครับ ช่วงบ่ายผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ ซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเทศวัดสัททะเลนะครับ มาให้กับพี่น้องได้ชมประมาณสัก4ชิ้นนะครับ ประมาณสัก4ชิ้น แต่ก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดตรงนี้พี่น้องที่มีเรื่องราวอยากจะพูดคุยกับผม อยากจะทำความรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะฮะตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมนะครับ หรือจดเบอร์โทรไม่ทันนี่ก็ให้ไปดูที่หน้าปกวิดีโอ ผมแปะเบอร์โทรแปะ QR code ของไลน์ไว้นะครับ ท่านสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ หมายเหตุไม่ตอบเก๊แท้ทุกกรณีไม่ต้องถามเรื่องเก๊เรื่องแท้เข้ามานะครับ เพราะไม่ตอบ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆ ถ้าชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นี่นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำนะครับ โอเคครับวันนี้ก็จะได้นำมาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในยุค เขาเรียกว่าในยุคกลางๆนะฮะในยุคกลางๆเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ก็จะมีอยู่สองที่ที่ผมได้มานะครับ พวกงาเนี่ยนะครับ ผมได้มาจากตระกูลที่เป็นตระกูลเก่าแก่นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในอำเภอตาคลีนะครับเนี่ยก็เป็นตระกูลเก่าแก่เลยทีเดียวเป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ ส่วนมีดผมก็ได้มาจากสไตล์แบบชาวบ้านนะครับ เป็นสไตล์แบบชาวบ้านก็ได้มา ก็จะเอาธรรมชาติ ของวัตถุมงคลที่เป็นประเภทงาแกะมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องมาเท้าความกันนิดนึงว่าวัตถุมงคลที่เป็นประเภทงานี่นะครับ ประเภทงาแกะเนี่ย ของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระ งาแกะสิงงาแกะนะครับ นางกวักงาแกะ แกะเป็นรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับ วัตถุมงคลประเภทงาแกะหลวงพ่อเดิมนั้นทรงปาฏิหาริย์มากมายนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีราคาสูงนะครับ บางทีราคาสูงกว่ามีดด้วยซ้ำนะครับ สิงห์บางตัวสิงห์บางศิลปะนี่ราคาหลักล้านเลยนะครับ ราคาหลักล้านที่เขาเช่าหาที่เขาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ดังนั้นวัตถุมงคลประเภทสิงห์งาแกะ หรือว่าเป็นพระงาแกะที่ ทำมาจากพวกงาเนี่ยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่แสวงหากัน เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับ หายากด้วย ผมก็จะได้นำเอามาให้พี่น้องได้ชมวันนี้ประเภทงาแกะนี่3ชิ้นนะครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องงานี่นะเมื่อเราพูดถึงเรื่องงาเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าวัตถุมงคลที่ทำมาจากงาเนี่ย นะครับถ้าเป็นงาแท้เราควรจะดูยังไงนะครับเราต้องแยกให้ออกระหว่างงากระดูกเขี้ยวเขานะครับ กระดูกเขี้ยวเขาพลาสติกเรซินนะครับ ต้องแยกกันให้ออกว่าเรซินมีธรรมชาติอย่างไรพลาสติกมีธรรมชาติอย่างไรนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาปลอมงาเนี่ยด้วยเรซินก็มีนะครับ ด้วยพลาสติกก็มีนะครับ แต่ทั้งพลาสติกและเรซินนั้นล้วนแต่มีธรรมชาติที่ไม่ได้เหมือนงานะครับถ้าเราเข้าใจในเรื่องงาดีก็จะสามารถแยก แยะออกจากกันได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไฟมาจี้ เอามาไฟมาจี้ <laughs> ว่ามันใช่งาหรือไม่ใช่งาอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะถ้าคนมีความชำนาญนะในเรื่องงานี้นะ งากับกระดูกมันต่างกันอย่างไรก็แยกกันให้ออกงากับเขี้ยวกับเขาเนี่ยแตกต่างกันยังไงต้องแยกกันให้ออกนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมที่ประกอบไปด้วยงาเนี่ยมีทั้งมีดมีทั้งพระงาแกะสิงงาแกะนะครับ หลากหลายอย่างเลยทีเดียวที่ประกอบไปด้วยงาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ธรรมชาติของงาให้ได้นะครับ แล้วก็ธรรมชาติของงาเนี่ย มันมีหลายสภาพที่เราจะต้องใช้พิจารณาวัตถุมงคลที่เป็นประเภทงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ งาใช้ช้ำนะอันนี้ก็ต้องพิจารณาไปอีกแบบนึงฮะงาถูกใช้มาบ้าง และงาไม่ถูกใช้เลยเนี่ยนะครับ มันจะมีธรรมชาติเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องแยกแยะสภาพแยกแยะการเก็บ ออกจากกันให้ได้นะครับ ไม่ใช่เราจะไปพิจารณางาไปในโซนช้ำ ในการถูกใช้ช้ำมาอย่างเดียวนี่ มันก็จะพลาดเพราะว่างาบางชิ้นไม่ได้ถูกใช้เลยนะครับงาบางชิ้นไม่ได้ถูกใช้แล้วเราไปพิจารณาให้มันช้ำเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียหายเมื่อมันไม่ช้ำเราก็จะบอกว่าเก๊นะครับเราก็จะบอกว่าเก๊เราก็จะพลาดนะเราก็จะพลาดที่จะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อพยายามแยกนะฮะแยกสภาพใช้ช้ำสภาพใช้มาบ้างสภาพไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องแยกกันให้ออกเหมือนรถนั่นแหละครับรถใช้ช้ำรถใช้มานิดหน่อยรถไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะครับ มันก็ต้องแยกกันให้ออกนะไม่ใช่จะบอกว่าโอ้ยรถผ่านมา5ปีมันต้องช้ำอย่างนี้มันจะต้องโทรมอย่างนี้อะไรประเภทเนี้ย บางคนนี่ ซื้อมา7ปีแล้วไม่ยังไม่ถึง 30,000 โลเลยก็มีนะครับ แล้วเราจะไปพิจารณาแบบเดียวกันเนี่ยมันก็ยากนะมันก็ยากมันก็จะพลาดนะครับ โอเคเรามาพิจารณาเรื่องงาก่อนอันดับแรกนะครับงาชิ้นนี้เป็นงาไม่ได้ถูกใช้ อายุของงานะครับอายุของงา ที่ ที่ได้ถูกจารไว้เนี่ยนะครับ งาชิ้นนี้อยู่ในยุคประมาณปีพ.ศ. 2470 กว่าๆนะครับ ท่านก็ลองคิดดูว่า ถ้าประมาณปีพ.ศ. 2470 เนี่ยนะงาชิ้นนี้จะมีอายุประมาณ 97 ปีเลยทีเดียวนะครับ 97 ปี หรือ 90 กว่าปีเนี่ยท่านก็ลองพิจารณาว่า งาชิ้นนี้ไม่ได้ถูกใช้เลยถูกเก็บอย่างเดียวเนื่องจากว่าเป็นงากระเด็น เป็นงากระเด็นก็คือคำว่างากระเด็นนี่หมายถึงว่า ช้างตกมันเขาสู้กันแล้วงามันแตกกระเด็นอยู่บนพื้น นะครับ มันหักนะมันหัก มันไปแทงต้นไม้ไปแทงจอมปลวกแล้วงาหักคาเนี่ย นะพวกนี้เขาเรียกว่างากำจัดงากำจายก็คืองากระเด็นที่มันกระเด็นอยู่ ตามพื้นดินอันนี้เป็นงากระเด็นนะครับเป็นงากระเด็น และเขาถือว่างานี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวาปกปักคุ้มครองรักษาอยู่นะครับถ้าใครปฏิบัติดี บูชาอย่างดีเนี่ยก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บุคคลผู้นั้นและก็ครอบครัวนั้นๆจะทำมาหากินขึ้นเป็นสิริมงคลเพราะว่ามีเทพเทวารักษาอยู่นะครับ แล้วก็งาแบบเป็นงากระเด็นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นงาศักดิ์สิทธิ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเขาเรียกว่าเป็นของทนสิทธิ์เป็นของที่ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ แล้วยิ่งได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่มีพลังจิตสูงนี่ยิ่งทวีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นงากระเด็นก็หายากแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการจารยันจากหลวงพ่อเดิมนะจารยันจากหลวงพ่อเดิม แล้วอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมด้วยนี่ยิ่งเป็นของหายากนะครับ เนี่ยยิ่งเป็นของหายากแต่ว่างาชิ้นนี้เป็นงากระเด็นนะครับไม่ได้ถูกใช้เลยถูกวางอยู่ท่านดูลักษณะงาไม่ได้ถูกใช้เนี่ยสภาพเขาจะเอี่ยมเลยไหมครับ สภาพจะเอี่ยมนะครับแล้วเนื้อของงาเนี่ย ก็ยังเอี่ยมๆอยู่เห็นไหมครับยังเอี่ยมๆอยู่แต่ก็มีความแห้งนะมีความแห้ง บางจุดนี่มันจะเป็นฝุ่นเหลืองๆอย่างนี้นะครับ มันเป็นการคลายตัวเอาความสดเอาสารบางอย่างที่อยู่ในเนื้องานี้ออกมาแห้งเกาะ ตามผิวเนี่ยเกาะตามผิวก็จะออกเป็นฝุ่นสีขาวบ้างฝุ่นสีเหลืองบ้างในลักษณะเป็นแบบนี้ บางส่วนก็จะผุนะเราเอากล้องส่องดูบางส่วนมันจะผุเห็นไหมครับตามรอยแตกตามรอยแยกเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ แต่ว่าการตัดเนี่ยการตัดเราจะเห็นว่ามันเป็น ลักษณะที่มันจะเหมือนใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับอายุประมาณ90กว่าปีนะตั้งแต่ หลวงพ่อจารมานี่นะครับ เนี่ยลายมือหลวงพ่อเดิมเลยนะครับจำลายมือหลวงพ่อเดิมไว้ให้ดีนะครับ แล้วงาเมื่อตัดขวางเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เป็นใยโยงกันอยู่ในเนื้องาแบบนี้ นะครับอยู่ในเนื้องาแบบนี้นี่คือลักษณะงาที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับเป็นงากระเด็นนะครับเป็นงากระเด็น เป็นงาทนสิทธิ์เป็นงาที่หายากนะครับ ผมเลยเอางาธรรมชาติของงาไม่ได้ถูกใช้มาให้ท่านได้ชมแล้วก็เอาลายมือหลวงพ่อเดิมมาให้ท่านได้ชม เพื่อที่จะยืนยันว่างาไม่ได้ถูกใช้นั้น มันมีสภาพเป็นแบบไหนสภาพเอี่ยมๆแบบนี้แหละครับแต่ก็มีความแห้งตามรอยแตกเห็นไหมครับ มีความแห้งความผุตามรอยแตก นี่ เห็นไหมครับความแห้งความผุอยู่ในรอยแตกอย่างนี้ไม่ใช่ไม้นะครับบางคนนี่ชอบบอกว่าเป็นไม้ระหว่างไม้กับงานี่มันห่างไกลกัน โอ้ระหว่างฟ้ากับเหวนะไม่ใช่ฟ้ากับดินนะฟ้ากับเหวนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นงาเลยนะครับนี่เป็นงานะครับงาเก่าเป็นงากระเด็นนะครับ เนี่ยเก่าแห้งๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ส่วนรอยตัดนะครับและก็รอยจานของหลวงพ่อเห็นไหมครับ เนี่ยลายมือหลวงพ่อเลยนะครับ ลายมือหลวงพ่อเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือลักษณะงาที่ไม่ได้ถูกใช้เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่งาใหม่เป็นงาเก่านะอายุประมาณ90กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่การตัดและการจานมาเนี่ย90กว่าปีแล้วนะครับ เพราะว่าลายมือหลวงพ่อนั้นจะปรากฏอยู่ในยุคปีพ.ศ. 2480 ลงไปนะครับ จะปรากฏอยู่ในยุคนั้นนะครับปีพ.ศ. 2480 ลงไปจนถึง70 60นู่นไปถึงนู่นเลยนะครับ รอยจานลายมือหลวงพ่อจะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนปีพ.ศ. 2480 ขึ้นมาเนี่ยจะพบเจอลายมือหลวงพ่อนั้นค่อนข้างยากเว้นไว้แต่ วัตถุมงคลบางรุ่นนะที่เป็นกรณีพิเศษนะครับ ที่หลวงพ่อท่านจะจานให้เราจะเห็นลายมือของหลวงพ่อนั้นอยู่ในยุคเลยปีพ.ศ. 2480 มานั้นน้อยมากนะครับ เราจะต้องสามารถแยกแยะลายมือของหลวงพ่อออกจากลายมือกลุ่มลูกศิษย์ให้ได้นะครับ เพราะว่าลายมือกลุ่มลูกศิษย์เนี่ยที่เราเห็นกันเยอะแยะมากมายนั่นบางคนบอกว่าเป็นลายมือหลวงพ่อเดิมไม่ใช่เลยนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นลายมือกลุ่มลูกศิษย์นะครับลายมือหลวงพ่อเดิมนี่ จะอยู่ในวัตถุมงคลในยุคต้นๆนะครับ นี่ชิ้นนี้คือลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ เอางามาให้ชมเนี่ยเพื่อให้ท่านได้ชมว่าเนี่ยสภาพงาไม่ได้ถูกใช้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะนำ งาที่ท่านเจ้าของเนี่ยท่านนำไปเลี่ยมไว้นะครับ ท่านสั่งแกะและนำไปเลี่ยมไว้เนี่ย เลี่ยมในลักษณะแบบนี้ก็เยอะนะครับเยอะ เป็นสิงห์อยู่ในรูปหัวใจอยู่ในกรอบรูปหัวใจนะครับ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะครับเลี่ยมด้วยกรอบเงินแบบนี้นะครับเป็นสิงห์สามขวัญ แกะแบบนี้นะครับแกะอยู่ในกรอบรูปหัวใจ อันนี้ก็สัมผัสมาบ้างเป็นงาที่ผ่านมือผ่านเหงื่อผ่านใครมาบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะ นะครับ เรื่องวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องงาแกะเนี่ยผมจะพิถีพิถันในการเก็บในการสะสมนะครับ ผมจะไม่ได้สะสมมั่ว ตามท้องตลาดตามอะไรพวกนี้ ก็จะไม่ค่อยได้เก็บสะสมในลักษณะแบบนั้นผมจะเก็บสะสมที่มีประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจน นะครับที่มีประวัติความเป็นมาเป็นไปชัดเจนเนื่องจากว่า ช่างที่แกะงาแกะให้กับหลวงพ่อเดิมนั้นมีเยอะมากนะครับ แล้วก็แกะออกมาหลากหลายฝีมือแต่โดยรวมแล้วพอเราดูศิลปะเราก็จะรู้ว่าเป็นศิลปะของหลวงพ่อเดิมทั้งหมดนะครับ แต่หลากหลายฝีมือมากนะครับหลากหลายช่าง เมื่อหลวงพ่อเดิมมรณภาพไปแล้วเนี่ยช่างเหล่านี้ยังแกะพวกงาแกะลักษณะที่เหมือนกับหลวงพ่อเดิมออกมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันจึงทำให้เราเล่นหาพวกงาแกะเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่างาแกะบางชิ้นนี่ไม่ได้ถูกการอธิษฐานจิตปลุกเสกเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามีคนต้องการอยากจะได้งาแกะหลวงพ่อเดิมเยอะและช่างพวกนี้ก็ยังหนุ่มอย่างแน่นก็แกะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกเก็บเนี่ยจะเลือกเก็บ จากบ้าน ที่ เขาทันหลวงพ่อนะครับที่เขาทันหลวงพ่อเนี่ยอย่างตระกูลเนี่ยเป็นตระกูลที่ อยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ทุกชิ้นไม่ว่าจะเอี่ยมขนาดไหน ไม่ว่าจะเอี่ยมขนาดไหนก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงพ่อทั้งหมดนะครับ เพราะท่านที่สะสมเนี่ยก็เป็นผู้ที่ เรียนพระคาถาอาคมจากหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขด้วย เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมขลังเช่น เดียวกันนะครับ แต่ท่านนับถือหลวงพ่อเดิมมากนะครับนับถือหลวงปู่สุขมาก อันนี้ก็ได้มาจากตระกูลที่เป็นบ้านของท่านนะครับ งาเป็นลักษณะที่ถูกสัมผัสมาบ้างนะเป็นงานี่ถูกสัมผัสมาบ้างนะครับ งาจะออกเหลืองๆเหมือนลำเทียนเนี่ยนะครับเนี่ยถูกจับมาแต่ก็ไม่เยอะนะครับแต่ไม่เยอะนะครับเป็นงาที่อยู่ในกรอบรูปหัวใจงดงามนะครับ เห็นไหมครับแกะในลักษณะแบบนี้ สังเกตว่า เครื่องมือที่ใช้แกะนั้นเป็นเครื่องมือที่เป็นของมีคมนะครับเป็นของมีคม แกะแบบโบราณโบราณนะครับใช้เครื่องมือแบบโบราณโบราณไม่ได้ใช้เครื่องมือแบบสมัยใหม่ที่ใช้เครื่องกรอเครื่องเจียอะไรประเภทนี้ไม่ใช่นะครับ จะใช้ การแกะขวัญแกะ พวกกระหนกน่องสิงอะไรกระหนกน่องขาอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นของมีคมนะเป็นของมีคมโดยเฉพาะที่นำมาใช้แกะนะครับ เนี่ยนะครับ ดูครับ ความเก่าความแห้งของงานี่นะอายุเกิน80ปีนะครับ นี่แบบนี้ เป็นสิงห์สามขวัญอยู่ในกรอบรูปหัวใจนะครับ มีเสน่ห์นะครับแบบนี้ ประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับ วัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับ หลากหลายรูปแบบเครื่องใช้ไม้สอยก็มีนะครับเป็นมีดก็มีเป็นงาก็มี เป็นไม้เป็นอะไรพวกนี้นะครับท่านลองย้อนไปดูวิดีโอเก่าๆของผมท่านจะรู้เลยว่า ผมไม่ได้เมคขึ้นมานะไม่ได้เมคขึ้นมานะมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ เนี่ยผมจะเก็บอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะแกะมาจากช่างชาวหนองโพนี่แหละนะครับ แกะมาจากช่างชาวหนองโพเนี่ยเพราะว่าลายมือยังไม่ปราณีตเท่าช่างทางมโนลมหรือว่าช่างทางพยุหะนะครับ ก็เป็นช่างชาวบ้านแถวหนองโพนั่นแหละนะครับ นะฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามถือว่า จับกรอบเงิน สวยๆเลยนะครับเนี่ยนะครับโบราณโบราณเลยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับสิงห์สามขวัญนะครับสิงห์นี่หมายถึงเจ้าป่าผู้ที่จะชนะสัตว์ทั้งปวงในป่านะครับ โบราณอาจารย์เขาก็เลยถือเคล็ด การที่เขาเป็นผู้ชนะนี่แหละเป็นผู้ที่มีมหาอำนาจบารมีนี่แหละนะครับเหนือสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น เขาจึงเอารูปของสิงห์พวกนี้นะครับ เอามาแกะเป็นเครื่องรางนะครับและอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระคณาจารย์ผู้มี พลังจิตที่เข้มขังนะครับ แล้วก็ เคล็ดในการที่เขาชนะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็หมายถึงว่าชนะศัตรูหมู่มารชนะคดีความชนะอุปสรรคชนะอะไรต่างๆนี้เขาถือว่าเป็นเคล็ดของคนโบราณเขานะครับของคนโบราณ นะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะปลูกต้นมะขามไว้ที่บ้านเพื่ออะไร เพื่อให้เจริญทางยศถาบรรดาศักดิ์หน้าเกรงขามอำนาจวาสนาบารมีอะไรประเภทนี้นะครับ มันมีเคล็ดสำหรับคนโบราณที่เขาถือนะที่เขาถือนะครับแต่นี้เราไม่เชื่อคนไม่เชื่อก็ แล้วแต่นะครับแต่ว่าคนที่เขาเชื่อกันมาเขาก็ปฏิบัติกันมาอย่างนั้นนะครับ นะครับ นี่ ของหลวงพ่อนี่ท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แบบนี้ถือว่าเป็นของที่หายากนะครับ อันนี้ถูกใช้มาบ้างนะครับมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นรูปสัตว์ในนักษัตริย์ประจำปีนะประจำปีชวดชวดหนูใช่ไหมปีชวดเนี่ยหนูนะครับ ตัวนี้นี่ถูกสัมผัสมาเยอะพอสมควรนะครับ ดูการแกะเนี่ยเขาแกะจากของมีคมแกะจากมีดแกะจากอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าลายมือนั้น เปรียบเสมือนวาดเอาเลยนะครับมีความ เหมือนมากนะเหมือนหนูจริงๆนะครับเหมือนหนูจริงๆเห็นไหมครับ อันนี้ถูกใช้นะครับอันนี้ถูกใช้มาเราจะเห็นว่างานี้เป็นเสี้ยนเลยนะครับงานี้แห้งสนิทเป็นเสี้ยนอย่างเงี้ยนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ วัตถุมงคลที่เป็นประเภทงาแกะหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อันนี้ เป็นรูปนักษัตริย์ประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีชวดนะผู้ที่เกิดปีชวดเสริมปีเกิดนะฮะเสริมปีเกิดเสริมโชควาสนาสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดนะครับแล้วก็ด้วยพลังจิตของ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นของที่หายากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เลี่ยมเงินเก่ามาในลักษณะเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ งานี้ฉ่ำเป็นลำเทียนเหลืองเป็นลำเทียนแห้งนะครับแห้งมากนะครับ นี่ลักษณะงาที่ถูกใช้มาบ้างงาที่ถูกใช้น้อยงาที่ไม่ได้ถูกใช้เลยก็เอามาให้ท่านได้ชมแบบนี้นะครับ3ชิ้นนะ3ชิ้นเพื่อเปรียบเทียบให้ท่านได้ชมเกี่ยวกับเรื่องงาถูกใช้ งาถูกใช้มาน้อยงาถูกใช้มาบ้างนะครับเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ ทีนี้วิดีโอนี้ผมก็จะนำเอามีดแบบสไตล์แบบบ้านๆนะครับ แต่ว่าช่างตีมีดนั้นไม่ใช่ช่างชาวบ้านทั่วๆไปเป็นช่างประจำวัด ของหลวงพ่อเดิมก็คือช่างสอนนั่นเอง ช่างฉิมนะครับ มาดูลักษณะมีดเล่มนี้นะครับ มีดนี่ก็ถือว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งของวัตถุมงคลที่หลวงพ่อท่านได้สร้างไว้แล้วก็ มีปาฏิหาริย์มากมายถือว่าเป็น หนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางประเภทมีดหมอนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งที่มีปาฏิหาริย์มีความศักดิ์สิทธิ์มากมายไม่ว่าจะเป็นมีดสไตล์แบบบ้านๆหรือว่ามีดที่เขาทำแหมมาอย่างงดงามก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นของที่ทรงคุณค่าและมีปาฏิหาริย์มากและก็เป็นของที่มีราคาแพงทั้งสิ้นนะครับหายากนะครับบางคนนี่หามีดหลวงพ่อเดิมตั้งแต่เด็กยันเฒ่าเลยยังไม่เจอเลยนะครับยังไม่เจอเลย ปัจจุบันนี้มีสื่อต่างๆมากมายมีแพลตฟอร์มต่างๆมากมายเข้าสู่ ตามหมู่บ้านตามในสถานที่ต่างๆคนก็เลยนำเอาของที่ตัวเองมีอยู่นั้นออกมาโชว์ออกมาทำให้เราได้เห็น ได้บ่อยมากกว่าคนสมัยก่อนซึ่งไม่มีพวกสื่อ โซเชียลอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่มี คนสมัยก่อนนี่จะดูมีดหลวงพ่อเดิมแต่ละทีนี่ก็ดูยากนะครับ เนื่องจากว่า สื่อมันเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ แบบนี้นะครับแบบนี้สื่อเข้าถึงปัจจุบันนี้สื่อทุกคนมีสื่อนะครับมีกล้องมีวิดีโอมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองมีช่อง TikTok เป็นของตัวเองมี Facebook เป็นของตัวเอง มีแพลตฟอร์มอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่จะสามารถนำเสนอสิ่งเหล่านี้ได้ก็เป็นความโชคดีของเราปัจจุบันเลยได้เห็นว่ามีดหลวงพ่อเดิมออกมาบ่อยเนื่องจากว่าสื่อ นำเอาออกมานี่แหละครับอย่างผมนี่ก็ถือว่าเป็นสื่อนะเป็นสื่อเกี่ยวกับเรื่อง YouTube เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอผมก็เป็นสื่ออีกแบบหนึ่งที่ นำเอามีดเหล่านี้ กระจาย ลักษณะ รูปลักษณ์ประวัติความเป็นไปเป็นมาออกไปทั่วโลกนะครับออกไปทั่วโลกเพราะว่า YouTube ของผม คนที่เล่น YouTube ก็ดูได้ทุกคนเนี่ยนะครับ <laughs> ทั่วโลกนะครับ จะเข้าใจกันหรือไม่เข้าใจอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดด้ามไม้นะครับสไตล์แบบบ้านๆโบราณโบราณนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรเป็นไม้สักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไร ไม้เก่ามากนะครับไม้เก่าหวายเก่าไม้เก่าเก่าทุกอย่างนะครับนี่เก่าจริงๆนะครับ ไม้แห้งสนิทแล้วก็ ปลอกรัดกันมีดเป็นทองเหลืองเก่านะครับเนี่ยทองเหลืองเก่าๆที่ผมเคยเอา ตาช่างนะตาช่าง ที่หลวงพ่อเดิมท่านจารย์ให้นะเอามาให้กับพี่น้องได้ดูแล้วว่าทองเหลืองเก่า มีลักษณะเป็นแบบนี้เป็นฝุ่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็งาเก่าเนี่ยงาเก่างาแห้งอันนี้งาช้ำเลยนะครับงาถูกใช้ช้ำมานะครับ มีดเล่มนี้ถูกใช้ช้ำมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับถูกใช้กันมาเยอะนะครับมีดอย่างนี้นะครับงาเก่างาถูกใช้ช้ำมานะครับความยาวก็ประมาณสัก7 นิ้วครึ่งนะความยาว7 นิ้วครึ่งนะครับเป็นมีดขนาดพกพานะ เป็นมีดขนาดพกพา ด้านในนะครับด้านในก็เก่านะครับเก่าแห้งไม้เบานะครับ โยนลงน้ำนี่ลอยน้ำเลยนะครับความเบาของเขา ไม้ไร้น้ำหนักแล้วเนื่องจากว่าความแห้ง ในไม้เนี่ยมันได้หมดไปแล้วนะครับ หมดไปแล้ว มีดเล่มนี้เรามาดูศิลปะของมีดนั้นเป็นมีดช่างฉิมนะครับ เป็นมีดช่างฉิมในยุคต้นๆเป็นมีดช่างฉิมในยุคต้นๆก็อายุประมาณสัก เกือบ90 ปีนะครับเกือบ90 ปี เรามาดูพวก ข้างบริเวณตรงกันมีดนะครับ มีดนี่แน่นเดิมๆเลยนะแน่นเดิมๆนะครับ สันนี่หนาๆนะครับสันนี่หนาๆเป็นมีดในยุคต้นๆของช่างฉิมนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าการต่อการอะไรเนี่ยยังไม่ได้ปราณีตเหมือนกับมีดยุคปลายๆของช่างฉิมนะครับ เนี่ยเราดูใบเหล็กใบอะไรพวกนี้แห้งสนิทนะครับ การต่อการอะไรก็ยังเป็นเสี้ยนเห็นไหมครับ มีดเล่มนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ สีของสนิมที่อยู่ตัวมีดกับอยู่บนกันบนโลหะและกันมีดเนี่ยเป็นสีสนิมเดียวกัน ก็แสดงว่าเป็นมีดชุดเดียวกันนะครับระหว่างด้ามกับฝักเป็นชุดเดียวกันนะครับ ดูดิครับ ความเก่าของมีดนี่โอ้โหเก่าลึกนะครับเก่าลึกดูง่ายสบายตา มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าเป็นมีดในยุคกลางๆหรือว่าเป็นมีดที่เขาทำมาจากแหมเงินแหมนาคแหมทองคำอะไรพวกนี้นะครับ ราคาหลักหลายแสนนะครับราคาหลักหลายแสนมากแต่มีดอย่างนี้ ตอกมีดโดยช่างฉิมเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทั้งด้ามและฝักนี้ทำแบบบ้านๆเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเราจะใช้เรื่องพุทธคุณผมแนะนำให้เป็นมีดแบบนี้นะครับ แนะนำให้เป็นมีดแบบนี้ราคาเราเอื้อมถึงมีดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นมีดแบบแหมยุคกลางมีแหมเป็นเส้น แหมเงินแหมทองแหมนาคอะไรพวกนั้นที่ทำมาจากช่างทางพยุหะนะครับด้ามและฝักทำมาจากช่างทางพยุหะเนี่ย มีดแบบนั้นราคาแพงมากนะราคาแพงกว่านี้หลายหลายเท่าตัวเลยนะครับหลายเท่าตัว ถ้าเราจะใช้พุทธคุณผมเน้นให้เป็นมีดแบบนี้นะครับเป็นมีดที่ช่างฉิมตีเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ด้ามและฝักนั้นเป็นแบบบ้านๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นแบบบ้านๆเท่านั้นเอง แต่พุทธคุณนั้นเข้มขลังเหมือนกันเลยนะครับเป็นช่างคนเดียวกันที่ตีหลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกแบบเดียวกันนะครับ เพียงแต่ด้าม และฝักเนี่ยเป็นสไตล์แบบบ้านๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเสน่ห์ลึกนะเสน่ห์ลึก ดูง่ายสบายตานะครับดูง่ายสบายตา การปลอมแปลงมีน้อยนะครับสำหรับมีดแบบนี้นะครับแต่ว่ามีดที่ ทำมาจากแหมเงินแหมทองแหมนาคพวกนั้นนะเขาจะปลอมแปลงพวกนั้นเพราะว่าปลอมแปลงแล้วได้ราคาสูงนะครับ จึงเน้นให้พี่น้องท่านใหม่ๆเนี่ยถ้าจะหวังพึ่งพุทธคุณจริงๆนี่นะ มีดแบบนี้นะครับเป็นมีดแบบนี้ไม่อายใครนะครับไม่อายใครเนื่องจากว่ามีดนี่งดงาม มีธรรมชาติจัดมากๆนะครับดูง่ายสบายตาด้วยทั้งงาทั้งโลหะทั้งฝัก ทั้งวัสดุทุกอย่างเนี่ยดูง่ายสบายตานะครับ ก็เลยได้เอามาให้พี่น้องได้ชมแบบสั้นๆไม่ยาวเท่าไหร่นักนะครับว่าสั้นๆนี่ก็ประมาณเกือบ30 นาทีเหมือนกันนะครับก็น่าจะ รีวิวไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมก็ทำเป็นหนึ่งวิดีโอไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เอามาให้ท่านได้ชมอีกหนึ่งวิดีโอก็แล้วกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ พี่น้องท่านใดนะครับที่เข้ามาชมผมเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาเป็นประจำทุกวันนะครับนะแล้ววัตถุมงคลที่ผมนำมานำเสนอให้กับพี่น้องเนี่ยมีที่มาที่ไปชัดเจนและก็มีธรรมชาติที่ดูง่ายสบายตาทั้งศิลปะทั้งกรรมวิธีนะครับและธรรมชาติดูง่ายมากนะครับดูง่ายมาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมทำวิดีโอมาจะได้ไม่พลาดนะครับพี่น้องอยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 จดไม่ทันนะครับดูที่หน้าปกวิดีโอผมแปะเบอร์โทรแปะ QR code ของไลน์ไว้เรียบร้อยท่านสามารถไปจดตรงนั้นได้เลยหรือสแกน QR code เพิ่มเพื่อนทางไลน์มาได้เลยนะครับ ช่วงหลังนี้ผมไม่ได้ใส่ QR code นะฮะใส่เบอร์ไลน์ไว้คำว่าเบอร์ไลน์นี้ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะอย่าไปเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์นะครับมันเข้าไลน์เก่าแล้วผมเข้าไม่ได้นะครับประมาณนี้โอเคครับ วิดีโอนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง